ตาเราอย่างเงี้ยก็คือจะมีตาตกแล้วบางทีแบบหน้าก็จะย่นลงมาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย Holiday ในเดือนนี้นะคะ ก็ใครแล้วนะคะ
Make my wish come true
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ brinkkty and ไม่โจทย์วันนี้คำว่า friend ต้องทำให้มันดู festive
ทำไงอะ
brinkkty and Friends ดูหน้าถีบ
ยังไม่ festive เลยอ่ะ
อ่ะอีกนิดนึง brinkkty and Friends ก็คือวันนี้นะคะ เรามากันแบบว่าธีม holiday แบบนี้ธีมสดใสแบบนี้ เพราะว่ามันก็เข้าสู่ช่วงเดือนที่พวกเราชอบกันแล้ว ก็คือเดือนธันวาคมเดือนแห่งความสุขนะคะ เพราะว่าใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ
Make my wish come true
โอเค
เฮ้ยก็อย่างที่เห็นทุกคนแต่งตัวแบบนี้เลยมันเข้าสู่ช่วงเทศกาลแล้ว วันนี้เราก็เลยจะมา unbox นะคะ เป็น Holiday Set Holiday Collection จากแบรนด์ Clinique นะคะ ข้างหน้าเราทั้งหมดนี้นะคะ ว่าแต่ละเซตมีอะไรบ้าง ซึ่งบิงอะเลือกมาแล้วว่ามันเหมาะกับแต่ละคน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ดูเพลินๆนะคะ กับพวกเราอย่าลืมว่ากดไลค์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆทายก่อนว่าคอลเลกชันเนี้ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไร
อมยิ้ม
เออ แล้วมีอะไรอีก
ลูกกวาด
เอออุ้ย
ของหวาน
ถูกต้องค่ะเพื่อนๆทายถูกฉลาดมากๆนะคะ เพราะว่าคอลเลกชันนี้ของ Clinique เนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากความสนุกสนานของบ้านลูกกวาดค่ะ จะเป็นลูกกวาดไม้เท้าแบบนี้ หรือว่าลูกบอลสีตกแต่ง หรือว่าริบบิ้นสีต่างๆ ซึ่งเป็นอะไรที่ festive มากๆนะคะ ซึ่งแต่ละเซตเนี่ยเขาก็เป็นการรวมเอาของขายดี แต่มึงต้องหยุดก่อนตอนเนี้ย
Sorry sorry
ซึ่งแต่ละเซตของ Clinique นะคะเขาจะก็เป็นการเอารวมสินค้าขายดีของเขานะคะ เป็นแบบสินค้าดังๆของเขาเนี่ยมาจับเซตให้ราคามันน่ารักขึ้นเหมาะกับการให้เป็นของขวัญจะมีทั้งสกินแคร์น้ำหอมเครื่องสำอางเรียกได้ว่าครบมากๆ ซึ่งจะบอกว่าการจัดเซตแบบนี้เหมาะกับการให้เป็นของขวัญช่วงเทศกาลมาก เพราะว่าราคาคุ้มค่าแล้วก็เป็นกล่องของขวัญน่ารักน่ารักแบบนี้ และนี่ก็คือ Holiday Set ของ Clinique ของพวกเรานะคะ ว่าแต่ละนางได้อะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ของบิงก่อนคือของบิงเนี่ยจะเป็นสกินแคร์เป็นเซตนี้นะคะ เป็นตัวที่เราแบบใช้อยู่แล้ว ซึ่งอย่างเราเนี่ยคือก่อนหน้านี้เราไปเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ปัญหาก็คือตากแดดกันหนักมาก ก็คือเกิดแบบฝ้าเลยรอยต่างๆ รอยส่งรอยสิวเลเซอร์คือขาดไปนานมากใช่ไหมซึ่งจริงๆเซตเนี้ยเป็นเซตที่บิงชอบแล้วก็บิงใช้อยู่แล้วนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบกระเป๋าแบบนี้
อยากได้กระเป๋า
ซึ่งในเซตเนี้ยของบิงก็จะเป็นตัวขายดีของเขา อย่างของบิงนะคะ เซตที่บิงเลือกมาให้กับตัวเองอ่ะเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเราใช้อยู่แล้วค่ะเป็น Even Better Set นะเนี่ยเขามาจับเซตในราคาที่แบบคุ้มมากขึ้นก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอต้องการความกระจ่างใส อันเนี้ยเราใช้หลายขวดแล้วตอนไปอเมริกาเราก็พกไป
ใช่
จนมันหมด
ใช้ด้วย
ใช่
แล้วจนบิงควัก
ใช่เป็นอันที่แบบควัก
เราก็ใช้แล้วแบบว้าว
อันนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบลดมากถ้ากลับไปดูคลิปสกินแคร์ก็เป็นอันที่อยู่ในนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นตัว Clinical Radical Dark Spot Corrector Plus Interrupter 50 ml เป็นไซส์จริงนะคะ แล้วก็เป็นเซรั่มที่ขายดีของ Clinique นะคะ เน้นในเรื่องของการดูแลผิวกระจ่างใสลดรอยแดงจากสิว แล้วก็ลดการกลับมาของปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอในอนาคต ในเซตนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้กระเป๋าใบนี้นะคะ ที่ดู festive มากๆ แล้วก็ได้เป็นตัว Even Better อันนี้ตัวที่เราบอกไปเมื่อกี้นะคะ แล้วนอกจากนั้นจะได้อีก 3 ชิ้นนะคะ ก็จะเป็น Even Better Brighter Milky Lotion 15 ml Even Better Brighter Essence Lotion 15 ml All About Clean Foaming Facial Soap 30 ml นะคะ ซึ่งอันเนี้ยทางเซตของบิงเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 4,100 บาทจากปกติ 5,300 ซึ่งก็คือประหยัดไป 23%ใครที่ใช้ตัว Even Better อันนี้อยู่แล้วแนะนำว่าเซตเนี้ยคือตอบโจทย์มากๆ เพราะเพื่อนๆจะได้ของแถมอีกหลายชิ้นมากๆนะคะ
มาที่ของเราบ้างก็คือช่วงเนี้ยไม่มีปัญหาผิว เพราะว่าแบบผิวหน้าเริ่มดีขึ้นจากปีที่แล้ว ก็เลยมาอินเป็นแบบพวกเครื่องสำอางแทนพอรู้สึกว่าเฮ้ยของ Clinique อะเขาทำสีอะน่ารักมาก แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นแบบคอลเลกชันที่เขารวมสีขายดีของ Clinique มาให้เพื่อนๆแล้วในนี้ อันแรกแบบเฮ้ยน่าสนใจมาก ก็คือจะมาเป็นแบบกล่องเหล็กแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะของเมลก็จะเป็น Plenty of Pop Set นะคะ ซึ่งรวม 5 เฉดสีขายดีของ Lip Pop Color นะคะ มีตั้งแต่เนื้อ sheer ไปจนถึงเนื้อ matte เลย คือตัวลิปเนี่ยเขาจะมี primer มาในแท่งเลยนะคะทำให้เวลาเราทาแล้วเนี่ย ปากเราจะเรียบเนียนแล้วก็ไม่ตกร่องนะคะ ที่สำคัญเนี่ยปอกเป็น limited edition ด้วย ซึ่ง 5 เฉดสีขายดีของเขานะคะ ถ้าเกิดใครเป็นแฟน Clinique อยู่แล้วก็จะรู้ก็จะมีสีอย่างเช่นแบบสีมอคค่า สีเบอร์รี่ สี bear สีนูดอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีทั้งแบบเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ sheer แบบที่บอกไปเลยแบบนี้ ก็คือเรียกว่าคุ้มมาก คืออันเนี้ยนะลด 56%จากราคาแบบ 4,500 บาทเหลือ 1,950 แล้วก็อันนี้นะคะอีกหนึ่งอันเฮ้ยอันนี้แนะนำมากเพราะอันนี้เคยใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆ ก็คือจะเป็น Cheek Pop Palette ของ Clinique นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยจะเป็น blush on ที่ขายดีมากๆอยู่แล้วของเขาที่เป็นแบบกลมๆกลมๆคือจะบอกว่าปกติอ่ะหนึ่งกลมๆอ่ะจะเท่ากับ 1,000 บาท แต่ว่าอันเนี้ยเขารวมมาให้แล้วเป็นแบบ3สี3กลมๆ แต่ว่าเหลือราคาแค่ 2,000 ลดไป 33%เยอะมากนะ แกดูน่ารักมากข้างในเป็นอย่างนี้
เฮ้ย
สีมันก็จะเป็นสี Pansy Ruby แล้วก็สีเมลอนก็คือ
สีม่วงมันน่ารักนะ ตอนแรกเราคิดว่าสีม่วงมันจะดูแบบน่ากลัว
ไม่แต่มันจะเป็นม่วงแบบ festive ที่แบบสามารถใช้งานได้จริงดูดิ
เนี่ย
มันน่ารักนะเว้ย
ขอดูหน่อย
เห็นปะ
เออน่ารัก
มันไม่ได้เป็นม่วงที่แบบว่าโดนต่อยอ่ะ
ของแม่เซ็ตเครื่องสำอางเสร็จแล้วต่อไปเป็นใครดีคะ เอาของปอมดีไหมเซ็ตขายดี
เออ
ได้ คือของปอมอะเป็นคนผิวแห้งใช่ป่ะปอมก็เลยเลือกตัวนี้มาเป็น More Than Moisturizer นะคะ ก็คือเป็นสกินแคร์ตัวแรกๆเลยที่ทำให้คนรู้จักกับตัวของ Clinique นะคะ คือชื่อว่า Moisturizer Surge ก็คืออันนี้เลย
ตัวนี้จริง
ดังจริง แล้วก็คือเซตนี้เนี่ยเขาอะจัดเซตมาให้แล้วทั้งหมดนะคะ ก็ครบทั้งหน้าตาปากในเซตก็จะประกอบด้วยตัวนี้ตัวดังของเขาเอาไว้ทาหน้า แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเอาไว้ทาปากเป็นลิป Moisture Surge Lip แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็น Moisturizer Surge เอาไว้ mask เป็น Overnight Mask ต่อไปตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ด้วยเป็นตาสำหรับทาตา ก็คือบอกเลยว่าเซตนี้ทั้งเซตเนี่ยราคา 1,950 บาท คือเขาลดมา 45% ลดจากราคาเต็ม 3,550 นะคะ แล้วคือตัว Moisture Surge ก็คือเขาบอกว่าจะชุ่มชื้นยาวนานถึง 100 ชั่วโมง คือลายนี้นะคะ เป็นลายที่ฮิตมากของสาวๆ Clinique เรียกได้ว่าใครที่แบบเข้าวงการ Clinique แรกๆเนี่ยต้องรู้จักตัวนี้ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของผิวสวยเลย
ก็คืออย่างสลันนะคะ คือสลันเป็นคนที่หน้าแบบชอบมีรอยย่น ตาเราอย่างเงี้ย ก็คือจะมีตาตก แล้วบางทีแบบหน้าก็จะย่นลงมาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น
เรื่องขนาดนี้โบท็อกซ์เลย
ไหนลองยิ้มแบบอารมณ์เจาะแล้วจะรู้ว่าย่นจริงป่ะ
สมมติพวกกูบอกย่นแล้วนะ เห็นป่ะมันจะมีรอยย่นตรงเนี้ย มันก็เลยยิ่งกลัวว่าพอไปเจอกับริ้วรอยที่จมูกแล้วอ่ะ หน้าเราอ่ะมันจะยิ่งแบบดูแบบไปไกล หมายถึงอายุไปไกล เพราะฉะนั้นเซตที่สลันเลือกนะคะก็คือเซต Smart Serum ที่มี Clinique Smart Clinical Repair Wrinkle Correcting Serum ก็คือจะฟื้นฟูผิวจบใน 3 มิติเลย ง่ายๆเลยก็คือมันช่วยเรื่องริ้วรอย ชื่อก็บอกอยู่เนี่ย เห็นไหม Repair Wear Wrinkle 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 แล้วส่วนนี้ก็คือเป็นตัวเซรั่มเนาะ Smart Clinical Repair Wrinkle Correcting Serum
ตัวนี้คือแบบเป็นตัวที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบถ้าดูก็คือจะขวดมันจะคล้ายกับตัว Even Better ของเรา
ก็คือมันจะดูแลผิวให้อ่อนโยน 3 มิติก็คือมี Replump Repair แล้วก็ Resurface
คือจริงๆ คือเซตเนี้ยมันเหมาะกับคนที่แบบมีปัญหาเรื่องริ้วรอยชะลอวัยซึ่งบางทีเราอาจจะแบบยังไม่มีตอนนี้ แต่ในอนาคตเราก็ต้องมีอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติ เราก็เหมือนใช้เพื่อกันไว้ก่อนเลย
ชะลอมันไม่ค่อยเกิด
คือเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องรอให้มีแล้วค่อยมาใช้อ่ะ แบบเราดีใจมากๆเลยที่มันจัดมาเป็นเซตมันราคา 4,600 จากราคา 6,150 ลดไป 25% อ่ะ คุ้มมากๆเลย
ว้าว
เนี่ยแล้วคือของกูอ่ะก็คือเป็น
พี่ตูนมันเป็นทุกคลิปคือเลยว่าชอบทำตัวห่างเหินกับเพื่อนเว้ยคือเหมือนทุกคลิปทุกคนจะลองสังเกตดูนะ ทุกคลิปมันจะเหมือนชอบนั่งแบบเนี้ยคนเดียวเนี้ย
แล้วพอมาของมันก็
ไม่แล้วมันก็จะมองข้าง
ๆมองเหมือนอย่างเงี้ยมือกึ่มกึ่มทุกคลิปนั่งแยก
ก็วันยังเช้าไอ้เหี้ย
อ่ะต่อ
แล้วคือของเราอ่ะเหมาะกับเรามากๆ เพราะว่ามันเป็น foundation set คือว่าแบบเหมาะสำหรับคนที่เดินทางบ่อย เหมือนไม่รู้จะแบบซื้ออะไรดีเราก็ซื้อเป็นแบบขนาดพกพาไปก่อน มีกระเป๋ามาด้วย แล้วก็เอาไปแค่เนี้ยก็คือล้างหน้าครบหมดจด ก็มีตัวเด็ดที่เป็นของปอมด้วย ที่แบบมีอยู่ในเซตปอมอันนี้ของเซตเราก็มี แล้วคือแบบราคาคือดีมากลดไป 45% จาก 1,730 เหลือ 950 บาทคือลดไปเยอะมาก
เหลือเท่าไหร่นะ
950 ได้ 4 ตัวเลย
มีอะไรบ้าง
อันนี้เป็น cleansing balm ที่แบบว่าพอเราล้างหน้าไปแล้วนี่จะเปลี่ยนเป็นน้ำนม แล้วก็มี facial foam มี lip color แล้วก็มีอันเนี้ย moisture surge อยู่ในเซตของปอม ก็คือคุ้มมากแบบได้ 4 ตัวในราคา 950 บาท เวลาเหมือนแบบไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศก็คือแบบพกอันเดียวไปก็คือจบแล้ว
5 วัน 10 วัน
เอาอยู่ เพราะว่าแบบใช้อันนึงก็คือแบบนิดเดียวแต้มๆก็คือสะอาดแล้วอะทุกคนคือแบบดีมากๆเลย
เนี่ยก็คือของตูนอ่ะจะได้ทั้งเซตนี้เลยพร้อมกับถุงกระเป๋าอันนี้ ซึ่งกระเป๋าก็คือดู festive มากๆ แล้วเดี๋ยวคนสุดท้ายของคุณผู้ชายบ้างของคุณผู้หญิงมาเยอะแล้วของคุณผู้ชายละกันว่าของฮิมจะมีอะไรบ้างละกัน คือของฮิมมันจะเป็นอะไรที่แบบเป็นน้ำหงน้ำหอมด้วย
ดูดีมาก
เผื่อใครอยากซื้อให้แฟนช่วงคริสต์มาส
อย่างของเราอ่ะคือเรามีประสาทสัมผัสด้านกลิ่นที่ดีเหมือนหมาเลย ก็เลยแบบเลือกเป็น Clinique Happy for Him นะครับ ก็คือจะเป็นพวกน้ำหอมเซตมันก็ในเซตนี้ก็จะมี Clinique Happy for Men เป็นแบบ cologne spray 100 ml ซึ่งไอ้ขวดเนี้ยมันราคา 2,800 บาท คือเราซื้อแค่ 2,800 บาทอะแต่เราได้แถมอีก 2 อันเลย คือจริงๆแล้วราคาเต็มกล่องเนี้ย 4,050 บาทด้วย
โอ้ย
ก็คือเหมือนซื้อแบบน้ำหอม แล้วก็แถมมันแถมเป็นแบบ Clinique Happy for Men แบบ Body and Hair Wash 50 ml แล้วก็แถม Clinique for Men Face Scrub อีก 100 ml ซึ่งกลิ่นหอมมากเลยเราชอบมากแบบเป็นกลิ่นแบบหวานๆกลิ่นมันจะสดชื่นสดชื่นเว้ย
เหมือนแบบเป็นผู้ชายแบบกึ่งจะเท่ๆ แต่ว่าก็ยังมีความหวานๆอยู่อะเออ
กลิ่นที่ฉีดออกไปมันก็เป็นกลิ่นสะอาด happy สดชื่นค่ะ
แล้วมึงลองฉีดแล้วมึงลองทำหน้าสะอาด happy สดชื่น
แล้ว
แต่ว่าจะบอกว่าของขวัญอันเนี้ยเหมาะมากๆนะ เพราะว่าช่วงเทศกาลมันจะมีงานจับฉลากอะไรเงี้ยเราก็ซื้อ อ่ะและนี่นะคะก็คือเซตจาก Clinique Holiday Set ทั้งหมดนะคะ จริงๆอ่ะมันมีหลายเซตที่เยอะแยะกว่านี้มากมาย ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยไปดูได้เลยนะคะที่เคาน์เตอร์นะคะเพราะจะบอกว่าของทุกชิ้นมันเป็น Limited Edition นะคะ หมดจากช่วงนี้ก็อาจจะหมดแล้วช้าหมดอดนะคะ ใครอยากได้นะคะตอนนี้นะคะก็ไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ทุกสาขานะคะ ช้าหมดอดแต่ละชิ้นเป็น Limited Edition งานจับฉลากงานแจกของขวัญงานใดๆก็ตามช่วงนี้บอกเลยว่า Clinique พลาดไม่ได้เซ็ตเขาจัดมาให้ครบแล้วเลือกมาแล้วนะคะ สามารถซื้อได้ทั้งทางหน้าร้านนะคะเคาน์เตอร์ Clinique ทุก เคาน์เตอร์ Clinique ทุกสาขา
ออนไลน์ทางช่อง clinique.co.th นะฮะ
Line Official @CliniqueThailand
Flagship Store Lazada เซ็นทรัลออนไลน์
M ออนไลน์ Sephora แล้วก็ EVEANDBOY
ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในช่วง Holiday ในเดือนนี้นะคะ ก็ใครชอบเซตไหนพุ่งตัวไปกันเลยค่ะ ทุกคน festive วันนี้ค่ะ All I want
for Christmas
One two
you เต้นไปแล้ว
For Christmas
บ๊ายบาย